ใช่คุณหรือเปล่า คนที่ง่วงเหงาหาวนอนตอนกลางวัน แต่พอกลางคืนกลับนอนไม่หลับ อาการง่วงแต่นอนไม่หลับ เป็นลักษณะเด่นของคนที่มีภาวะเลือดน้อย เลือดพร่อง ทั้งที่เหนื่อยแต่กลับนอนไม่หลับ หรือต่อให้นอนหลับแต่ก็หลับไม่สนิท สะดุ้งตื่น ตื่นแล้วก็หลับยาก พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังเพลียไม่หาย นี่คือปัญหาที่มักเกิดกับคนที่เลือดพร่องค่ะ ปัญหาเฉพาะตัวอีกอย่างที่พบได้ในภาวะเลือดพร่องคือ ฝันบ่อย ไม่ค่อยมีช่วงหลับลึก ช่วงที่หลับปกติ สมองก็ยังใช้พลังงานไม่ต่างกับช่วงที่ตื่นอยู่ ซึ่งมีงานวิจัยล่าสุดด้านประสาทวิทยาพบว่า ระหว่างที่หลับสมองจะทำความสะอาดตัวเองครั้งใหญ่ จึงต้องใช้พลังงานมากพอๆกับตอนที่ตื่นอยู่ โดยใช้วิธีทำให้สมองหดตัวเล็กลง เพื่อสร้างพื้นที่ให้กับน้ำหล่อสมองไขสันหลัง เมื่อรวบรวมของเสียแล้วก็จะขับออกทางหลอดเลือด ดังนั้นสมองจะกำจัดของเสียได้ก็ต่อเมื่อเรานอนหลับเท่านั้น ไม่ว่าใครก็คงเคยมีประสบการณ์โต้รุ่งนอนไม่พอ ทำให้สมองไม่สามารถกำจัดของเสียออกได้ จึงไม่แปลกที่พอเช้ามาแล้วจะรู้สึกไม่สดชื่น และคิดอะไรไม่ค่อยออก ที่สำคัญถ้านอนไม่พอติดต่อกันนานๆ ของเสียในสมองจะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆที่น่ากลัวเป็นพิเศษก็คือ ของเสียที่ชื่อเอมิลอยด์บีตาที่พบมากในสมองของผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ และว่ากันว่ามีส่วนในการทำให้เกิดโรคร้ายแรงต่างๆด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงควรเพิ่มเลือด เมื่อเลือดเพิ่มขึ้น เราจะนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้สุขภาพกายและสุขภาพใจดีขึ้น วิธีดูว่าเราหลับดีขึ้นแล้วหรือยัง ง่ายๆก็คือไม่ฝันบ่อยๆ แล้วนี่แหละค่ะ คือสองวงจรของการนอนไม่หลับ ถ้าไม่นอนก็เพิ่มเลือดไม่ได้ แต่ถ้าเลือดไม่พอก็นอนไม่หลับค่ะ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดหนืด เลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดคลั่ง หรือโลหิตจาง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพ การไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า